โอ้ยเด็กใส่ไปโรงเรียนวันเดียว
เอา
อย่าไปอะไรเยอะเลยมันไม่ได้ใส่ไปไหน
ไปวันเดียวไปวันเดียววันเดียว ยังต้องให้เขาเลือกนั่นนี่นู่นมา กูแหละ
วิกเก่าอีกแล้ว
โอ๊ย อะไรไม่ใช่วิกอันนั้นนะ วิกอันนั้นสูงสูงอ่ะ นี่เห็นไหมอันนั้นนะมันไม่มีตรงนี้นี่ก็เลยบอกให้เขาทำอันนี้ลงมา
เออทีหลังบอกพวกนางด้วย
พวกนางคือป้าโอ๊คนั่นแหละ
เออ
เขาบอกป้าโอ๊ค
แล้วก็ไปถ่ายสตอรี่มีแต่ผู้ชายนอน
ป้าโอ๊ตเลยเนาะ
อะไรก็ไม่รู้ป้าโอ๊ตแรงมาก
เออเนี่ยป้าโอ๊ตเออทำแบบนี้เข้าใจไหมไม่ได้ทำแบบอันนั้นให้มันมีเนี่ยห้อยๆปิดๆอะไรข้างหลังแบบนี้
เป็นผู้หญิงแต่ชอบทำตัวอะไรกัน
หยำฉา เป็นถึงท่านนายกรัฐมนตรี ส่งมาแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์ติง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 แล้วไม่ดูเออ
ยังหรอก นางก็ว่างนางไปเลย
โอ้ยสีเทา
แล้วก็เสื้อสีขาว
มันจืด
ตกลงใครเป็นแฟนฉันเป็นแฟนนางหรือถลอนเป็นแฟนนาง
ฉันเป็นสไตลิสต์เข้าใจไหมเขามันจะได้เออ เก่งเทาเสื้อขาวมันจืด
สีไม่จืดเหรอคะ
เออเขาอยากใส่อะไรเขาใส่ไปเถอะจบอย่าไปยุ่งอย่าไป
กางเกงยับมาก
เดี๋ยวเขาก็รีด เราก็ไปยุ่ง เดี๋ยวเขาก็รีดเข้าใจไหม โอ้ยเหนื่อย
เสียงเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะคุยกับผู้ชายหรือคุยกับใครก็เสียง
เปลี่ยนค่ะเพราะคุยกับดิฉันเมื่อกี้ดิฉันโดนด่าค่ะ
ทีมช่าง
เออเห็นไหมเดี๋ยวเขาบอกทีม ติดฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่ฉัน มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห เยี่ย
เอา
ผม
เราต้องกลับมาค่ะเราต้องคืนบัลลังก์ ต้องเราต้องมาคืนบัลลังก์ค่ะ
ทุกคนแคปหน่อย
เดี๋ยวสิอย่าพึ่ง
เอาเหรออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่ารีบนะ
อย่าพึ่งอย่า
อย่าเทิงอย่าแคป ฟังบ้างเวลาพูดอะ
อย่าพึ่งมันยังไม่ได้ไอ้นี่ค่ะโอ้ยตายแล้ว
อย่าแคปนะ
ยังไม่ทันได้เสร็จเลย อืม พึ่งพึ่ง
อะไรก็ไม่รู้โอ้ย ยิ่งแต่งยิ่งเยอะยิ่งมาก
อ้าวเขาเรียกเขา เขาเรียกมากแต่น้อยเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น
โอ้โหอันนี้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 ไม่น่าจะอันนี้แล้วมั้ง อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเราออกรายการเนาะมันภาพมันก็จะได้มีอะไรซ้ำๆมันก็น่าเบื่อแต่ว่าถ้าไปโหนกระแสแบบนี้พี่หนุ่มก็น่าจะตกใจอยู่นะ นะคะทุกคนเพราะว่า
โอ้ย
เอาไปไปนี่นี่จะปิดจอ
ไปถ่ายรายการค่ะ
นี่แค่ถ่ายรายการนะคะ อืมสวยจบ
นี่มีแค่นี้อันนี้อันนี้ อันนี้
อ๋อนี่อ๋อ
เออสีนั้นน่ะสวยแล้ว
เออ
ดูเรียบร้อย
อืม แต่ เสื้อขาวจบแล้วแต่นางให้นางใส่
เอาแบบที่ตัวเองชอบ
ถ้าแบบที่น้องชอบน้องบอกแก้ผ้านะคะ
ไม่ต้องฟังช่างแต่งหน้าพูดเยอะนางเลอะเทอะไปเรื่อย
<laughs> อุ้ยแต่สวยว่ะเออเลิศบนบอกกับชุดจบ อันนี้ไว้ข้างหลังหรือไม่ออกข้างหน้า ฉันก็งง เราทำ
เนี่ยตรงนี้เก็บไม่ดีเลยอะ
เดี๋ยวสิแป๊บหนึ่งสิเราทำมาทำอะไรมาแบบ
ขอโทษนะคะทุกคน
อืมต้องติดกาวหน่อย
เออ ไม่ใช่ให้มีจอนมันดูโป๊ะเขาจะรู้ว่าเป็นผู้ชาย
อ่ะแล้วเราไม่ได้เป็นผู้ชายหรือ
แต่งมันต้องอย่าให้รู้ว่าเขาเราเป็นผู้ชาย
ใคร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 
อุ้ยอันนู้นก็วุ่นวายอันนี้ก็วุ่นวาย
โอ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวเบอร์ พี่รับไปเลย
สวัสดีค่ะ
หมดหัวไปหมด
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยี่สิบเอ็ดอยู่จันทร์ไหมคะวันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่จันทร์ไหมคะพี่แพรรี่
ใครใครใคร
พี่พี่ยาย่าผู้หญิงทำมาหากินไงคะ
พี่ยาย่าผู้หญิงทำมาหากินยี่สิบเอ็ดเนี้ยเหรอ
ค่ะยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ
น่าจะอยู่ค่ะ
น่าจะอยู่ค่ะพี่ยาย่า ค่ะ อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคะ พี่ยาย่าค่ะพี่ยาย่า
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ จะให้หนูไปเดินเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เออวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูลงคิว ก็พี่ยาย่าก็ให้หนูตามเท่าที่เคยให้เธอ เพราะว่าเพราะว่าหนูถ้าสมมติหนูไปอ่ะช่างพี่ก๊อฟก็ต้องไปลงไปหนูก็หนูก็ต้องดูแลเขาอะค่ะ ค่ะให้หนูเถอะ เดี๋ยวหนูไล่ให้เลยเดี๋ยวหนูไล่ให้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ถ้าว่าว่าถ้าไปอ่ะพี่ก๊อฟก็ต้องเดินทางเลยใช่ปะ
ใช่มันก็ไกล
เออมันก็มีค่าใช้จ่ายไง
ใช่ถึงแม้ถึงแม้มันจะเป็นจันทร์ก็ตามนะ
อืมให้เถอะ
เออพี่ยาย่านะคะให้ให้กันเถอะค่ะ
อย่า
เออ อย่ากดขี่ข่มเหงดิฉันเลย
เนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาโบนเนี้ยไปแต่ว่าใส่กางเกงใส่ชุดเอาสีชมพูชมพูเนาะ
เออก็ได้นะสีชมพูก็ได้มันมันบ้านเรานะ
เลิศเลิศ อืม
เออมันบ้านเรานะที่นั่นอ่ะ มันมันบ้านเรานะเราจะเราจะยังไงเราจะน้อยหน้าไม่ได้นะ เออมันบ้านเรา
ยี่สิบเอ็ดก็อ๋อยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ก็ไม่นานเนี่ย
แล้วทำไมต้องรายยี่สิบเอ็ดเนาะงง
อืม
ยี่สิบสองยี่สิบสามไม่ได้เลย
ปิดหน่อยปิดหน่อย
อะไรนะคะถ่ายคลิป
ปิดหน่อย
อ๋องง
กับตรงนี้ระวังนะตรงนี้ตรงนี้มัน
ได้ค่ะ
มันไม่สวย รถติดอะทุกคน
ใช่รถติด
ถ่ายรูปให้แฟนดูก่อนว่าสวยหรือเปล่า
โอ้ยวิดีโอเถอะ <laughs> วิดีโอเถอะค่ะมาถงมาถ่ายมาแตะมาแคบอะไรกันนักหนา โอ้ย วิดีโอเถอะค่ะ นี่สวยมากมาก
เออไม่สวยแล้วถ่ายถ่ายแล้วก็เหนียงออกตลอด
โอ๊ย สวยจะตายแต่คนชม
อ้าว
มันจะหน้าตรงสิมันจะได้ไม่ไม่เห็นตรงเหนียงไงเออ เออเอออย่างนั้นแหละ ถูกเออมันต้องจือหน้าเหมือนกันแหละถูกใช่ เดี๋ยวมันจะนิ่งๆนะอ่านั่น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 อุ้ยดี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 ใช่ถูกต้อง เออเดี๋ยวนี้เราเป็นนางบงนางแบบจัดแคมได้ โอเคปะค่ะจะไปถึงเขารอเราอยู่กี่โมงแล้วก็ไม่รู้
แม่พอเองถ่ายเสร็จแล้วแม่ นี่เอาอยู่ข้างหลังฉันจะส่งรูปให้แฟนฉันดูก่อน
ไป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  นี่ฉันขอเก็บของก่อน
โอ้ยเกะกะว่ะ
หมายถึงฉันเหรอ ติดไหม ถ้าติดเดี๋ยวจะเอาออกเดี๋ยวจะเอาออกก่อน
พวกเธอไม่ต้องชมฉันหรอกฉันมีแฟนชม
เออพวกเธอไม่ต้องสาระชมฉัน นี่ฉันต้องเอาไป อันนี้จะไว้ข้างล่างเพราะเดี๋ยวฉัน
ไม่ต้องชมจ้าไม่ต้องชมจ้ามีแฟนชมค่ะ ต้องมาชม
อยากกิน
ไม่ต้องมาชมหรอกไม่ได้อยากได้คำชมจากพวกเธอ
อืม
อุ้ยอันนี้น่ารักกว่าดูจือๆน่ารักกว่า
อืมน้ำปักชื่ออ่ะ
เนาะน่ารักดีหมดเลยดูนี่ ชีวิตอยู่กับการทำงาน เคจบ โอ้ยสวยจัง ทำไมแฟนลีโอมันสวยอย่างนี้วะ
แซวแฟนเหรอ
อ่าไอ้หนุ่มเมืองเพชรอีกแล้วกู
รักเธอไม่ใจเหรอ อืมร้อน
เดี๋ยวบอกก่อน แฟนใครคะสวยจัง แอลผู้ชายค่ะ แอลผู้ชาย
เราลองลองสั่งตัวมาให้ดู
น่ารักกดหัวใจก่อน ทุกคนไปแล้วนะ อ่ะไม่ใช่ให้ดู ต้องตื่นก่อนไม่ใช่มโนเหมือนพี่ก๊อฟนะ
อ่ะ
นี่